องๆแดนเซอร์ครับ วันนี้นะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ได้ยินเสียงบ่เนาะพี่น้องพระเจ้าค่ะคือบ่ได้คนเบิ่งกลัว
เอาอะไรครับ
เอเอ นอนศาลาหลับตาแม่สิกอม ผู้ใดบ่นอนแมวเป่าสิมากิน สวัสดีครับผม มันบ่ได้ยินเสียงแน่ๆเลย
นั่น <chuckles>
โอ้สวัสดี31ท่านครับ โอ้ยผมลืมเบิ่งเดี๋ยวไปฟังเสียง เดี๋ยวฟังเสียงเด้อเพราะว่าตอนนี้น่ะ ระบบอ่ะ
ใครประมาณสามสี่คน
มันอยู่ในรถนะครับ ตอนนี้ระบบมันอยู่ในรถนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม พี่น้องครับสามารถให้กำลังใจหรือว่านะครับผมสนับสนุนนะครับกำลังใจให้กับน้องๆด้วย อันนี้เป็นแดนเซอร์น้องใหม่นะครับ อันนี้น้องมาใหม่นะครับ มาใหม่ แล้วก็ผมกับสกายนะฮะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปิดการมองเห็นหรือยังช่องผมนะ เพราะว่าตอนนี้มันแต่เมื่อก่อนมันติดแดงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางปลายทางของเราคือนครราชสีมาครับ น้องก้องยังไม่กลับมาขึ้นเวทีเหรอครับ ใช่ครับผมเอ๊ะคือศาสตร์ว่าไก่
โอ้มันไปเขาซิมในพวกนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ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 
ถามสไตล์
สวัสดี61ท่านครับ พี่น้องนะครับผมทักทายกันได้เด้อนะครับ ผมกินข้าวไปเนาะพี่น้องครับกินข้าวไปเนาะนะครับ ตอนนี้สวัสดี73ท่านครับ
อืม
อันนี้นะครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่อันนี้นะครับพี่น้องชัดแจ๋วได้ยินเสียงบ่อันนี้นะครับพี่น้องชัดได้ยินเสียงเอาลบแชทออกอีหยังวะไกลสวัสดี85ท่านครับ
เอาไปเอาใหม่นี่แหละ
เดี๋ยวผมจะหายดีแล้วเหรอครับ ตอนนี้เสียงหายมาเสียงมาแล้วนะครับ โอ้กว่าสิหายก็เบิดหลายบาทอยู่เดะพี่น้องบ่ได้พักผ่อน
เดี๋ยวของกู YouTube กูปักหมุดบ่
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้กูสิเปลี่ยน YouTube ให้
สวัสดี 91 ท่านครับ โอ้พี่น้องครับผมไปซอยงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่นะครับ วันที่ 3 29 30 29 นะครับผม 29 หรือ 30 นี่ล่ะลากยาวจนงานแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซอยเทิงโบกรถบ่เคยโบกก็ได้โบกนะครับ โบกรถตู้ตกข้างทางอีกข้อย ว่าแม่นมันบิดเนาะเอียไอ้โบกรถตู้ตกข้างทาง ถ้าผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวจะลองกลับอันนี้ดู มันจะมาไหม มันถูกล็อกไปแล้ว มันล็อกไว้แล้ว ทักทายกันครับพี่น้องครับ ทักทายกันสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับ ผมกำลังสิเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมมีโอกาสดีฟ้าใหม่นะครับ จะเดินทางไปหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมเดินทางไปหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก่อนว่าวันเพชรบูรณ์นี้เรานะครับ ผมจะว่างไหมนะครับ นี่นะครับ ผมพวงมาลัยครับพี่น้อง อันนี้พวงมาลัยครับ
แน่นี่
เออได้อยู่เดี๋ยวปักหมุดก่อนเอามันคือปักหมุดบ่ได้ปะเออจังส่งหลายๆเทื่อเอามาเดี๋ยวเชื่อมต่อ
คนเบิ่งหลายๆคอมเมนต์หลายๆจั่งสิปักหมุดได้
เดี๋ ยวเชื่อมต่ออัน
โกหก
สวัสดีครับ สวัสดี108ท่านครับ ผม เดินทางราบรื่นปลอดภัยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ พี่น้องครับผม พี่น้องเอ้ยเปิดตัวเปิดวงมาหนีนะครับ พี่น้องคอยละบ้านบ่าวเอกพุละไปข่อยอยากร้องเพลงนี้ครับมาอะไรก็บ่มีคือเขาเฮ็ดหลายมึงเดี๋ยวจะร้องเพลงสู่พี่น้องฟังพร้อมได้มื้อนี้ถ้าเข้าถึง200คนเดี๋ยวก็จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ถึง200คนไหมนะครับ พี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนนะครับพวกผมนะฮะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับหมอลำปี2สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้นะครับ ผมราคาเริ่มต้นที่200,000ปลายเท่านั้นนะครับ พี่น้องสามารถพูดคุยกันได้เรื่องราคานะครับผมสามารถพูดคุยกันได้เรื่องราคาครับ สวัสดี132ท่านครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เฮาน่าจะฮอดบุรีรัมย์แล้วเด้พี่น้องน่าจะถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ อันนี้สกายเป็นคนขับรถนะครับ สกายเป็นคนขับผมเป็นคนนั่งว่าแวะๆอย่างนี้แหละครับ เอาแล้วทำอะไรมันไม่เข้าวะ มันหายไปไหนวะ
เห็นอยู่บ่
มันหายได้บ้างคะเนี่ย สวัสดีครับผม พี่น้องครับฝากให้กำลังใจเด้อครับเลขบัญชีกับปักไว้แล้วนะครับผม ผู้ละนี่127คนเนี่ยนะครับผม127คนนะครับ ท่านโอนมาคนละ1 บาทผมก็ได้แล้ว100นะครับ
โอนคนละ10,000ล่ะ
โอนคนละ10,000โอ้ผมรวยเลยนะครับ <coughs> เว้านัวหัวม่วนไปซี้ล่ะพี่น้องเว้ากันไปแหน่แง่กันไปนำครับ เขาบอกว่ารายการจับคู่บันทึกเหรอต้องบันทึกใช่ไหม
แม่น
ตอนนี้กำลังจับคู่ นี่ไง นี่ไง เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณครับผม อุ๊ยสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งสวัสดีพลังเงียบด้วยนะครับผมสวัสดีพลังเงียบนะครับต้องขอขอบพระคุณกำลังใจจากพลังเงียบนะครับที่ วันที่ผมไป ทำงานบุญกฐินนะครับแล้วก็พลังเงียบนะครับก็ พี่ชายผมเองเนี่ยครับ ให้มอบกำลังใจมาให้กับผมนะครับผม1,000คะแนนผมต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ <coughs> ต้องขอขอบพระคุณแม่กาโม่ด้วยนะครับแม่กาโม่ดูแลตลอดงานเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผมแรง support นะครับผมแรงฮัก จากพี่จากน้อง
อ้าวคือเว้าดู๋แท้วะ ว่า
ห่วยเว้าดูพี่ไป
นั่งมานั่งมามาหั้นบ่เว้าเดะแต่ว่าไลฟ์สดขึ้นเว้า
ไลฟ์สดก็เว้าดู๋ตั่ว
แม่นบ่
สิกูนั่งซื่อๆติ พี่น้องของหนีเบิดนี่มาแล้ว148คนนี่
ว่าหั้นนั่งเหงาเดะกดนั่งแบบเหงาเด้อพี่น้องว่าหั้น
เหงาบ่ปากบ่ติง
ตั้งกล้องขึ้นเบ้ยคนละคนเลย
สวัสดี159ท่านครับผมสุดยอดมากลูกกดครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับผมน้ำมันสิเบิดแล้ว
ตั้งชื่อนี่
บักกายน้ำมัน <laughs> บอกพ่อว่าปั๊มให้แวะเติมน้ำมัน
มันบ่ทันได้พ้อครับ
บ่พอจะได้แล่นกายมา2-3ปั๊มเลย
นี่น้องเป็นเจ็บ
นี่แหละพี่น้องครับธรรมดาแล้วจับคู่ไม่สำเร็จ อ๋อ ผมต้องปิดบลูทูธก่อนขออนุญาตแป๊บนึงนะครับอาจจะเสียงตัดนะครับ
เชื่อมบลูทูธอยู่ไหน
เออ เอ้เพื่อนลืมไปสวัสดี168ท่านครับ
อาสวัสดีครับ
อุ๊ยแต่ว่ารู้สึกแบบดีใจอยู่เดะเดี๋ยวไปช่วยงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกแบบน้ำตาไหลเลยเพราะว่าผมเป็นคนขายบัตรเป็นคนปั๊มแขนนะครับ ในวันนั้นนะพี่น้องมาให้กำลังใจหลายแรงถึงแม้ว่าฝนจะตกอุปสรรคมีนะครับแต่ว่าพี่น้องมาให้กำลังใจหลายแรงนะครับผม ผมเพิ่นเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มาครับพี่น้อง ทำไมมันบอกว่ามันจับคู่ไม่สำเร็จนะ
ก็นี่ไง Oppo A
อ๋อ เราต้องใส่รหัสด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเค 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 แล้วก็บันทึก อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่รหัส ได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะฮะ
ใช้สิทธิ์ดิ
อะไรนะ
กดใช้สิทธิ์ไปนะโทรศัพท์น่ะ
ใช่ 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 ใช่
ว่าหันอันนั่นน่ะ
เออ ให้สิทธิ์ ต่อไป สบายดีพี่น้อง พ่อและแม่ตกทั้งหลาย กับทั้งหญิงทั้งชาย วัดป่าบางน้ำเย็น อันนี้
นี่มาหัน
สวัสดี 175 ท่านครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกด ไอทำอันนี้เสร็จ เดี๋ยวกดจะให้น้องๆแนะนำรายชื่อ อันนี้น้องใหม่หมดเลยนะครับ น้องใหม่หมดเลยพี่น้อง
น้องใหม่เมืองชุมแพครับ
น้องใหม่เมืองชุมแพบ่แม่นครับผม มาจากยโสธรนะครับ
น้องใหม่เมืองบั้งไฟ
อัดกันมา4คนเลยพี่น้อง ข้างหลัง4คนนี่เนี่ย ข้างหลัง4คน โอ้สงสารน้องมากเลย วันนี้เราเจอกันอยู่ที่วัดป่า
ก็เก็บเลย
วัดป่าอะไรนะ หนูดูซิ หนูดูในอันนี้ซิ บอกพี่เรด้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะว่าซะเนี่ย บอกพี่เรด้าไผบ้าง
ไปซื้อเรดาร์
โอ้ย ร้องเพลงยังล่ะ
บ่ หนูร้องบ่เป็น
ไอ้ดูในนี้หน่อย สวัสดี 171 ท่านครับ พี่น้องครับ ขอมาเรียกผมเป็นกำลังใจผมไม่ด้วยครับผม แล้วก็จะได้ พี่น้องสิได้รับชมคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง ไอ้อยู่ช่องผมนี่ตลอดเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมจะถ่ายคลิปน้องนะครับ มื้อถ่ายคลิปอยู่บ้านน้องคนก็ให้การติดตามหลายอยู่ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่สั่นวะ ฐานหลักฐานก็ดีนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอิบ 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 สวัสดี 168 ท่านครับ วัดป่าเลยดูยัง
วัดป่าสุริยา เอ้ย วัดสุริยาเย็น
วัดสุริยาเย็น
ป่าวังน้ำเย็นเพิ่นว่า
วัดสุริยาเย็นนะครับผม
เดี๋ยวมาก่อนแล้ว บ่วัด ออกวัดสุริยาเย็น บ่มี
นี่นะครับผมใกล้แล้วนะครับผมอีก 51 กิโล
อย่าว่า
อ้าว ขอนแก่นนี่หว่า ขออภัยครับ ดูผิดนะครับ เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้วนะฮะ สวัสดีสาวกรีเตงครับ ทำโปสเตอร์ให้